ฟังเสียงนะครับฟังเสียง สตาร์ททีเดียวติดป่ะเดี๋ยว โอ้ทีเดียวติดเลย ครับมื่อนี้เขามารีวิวนะครับรถตู้นะครับหัวจรวดนะครับ ไม่รู้ว่าปีอะไรนะครับ ผมมารีวิวทีแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปสภาพรอบคันครับผู้ใดสนใจรถตู้นะครับ ติดต่อได้นะครับรถตู้ใช้งานนะครับรถตู้เป็นรถตู้เก่าของพระนะครับ เดี๋ยวพาชมครับ โอ้อย่างงามเลยพี่น้อง อย่างหน้าอย่างหลังเปลี่ยนไม่ได้นี่ ดอกยางเนี่ยใช้ได้เยอะครับพี่ชีน้ำบานเท่า ตัวอย่างแตกลายงานหน่อยเลยครับ ยางไปได้ใช้ได้อีกโดนอยู่ครับหน้ายางนิ่มครับ ข้างหลังก็แตกลายง่ายแล้ว การเสียไปเลี้ยนทางไกลก็ เปลี่ยนยางไหมเลยครับแนะนำเปลี่ยนยางไหม เบิ่งสภาพรอบคันครับ นี่ครับ หมองตีครับ สีแตกครับ เป็นรถพระนะครับ แต่จะภาพเบิ่งทางในครับทางในยางสวยนะครับเบาะครบ ข้างหลังครับ รถใช้งานครับ เบาะนั่งครบ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ โอ้ทางหลังงามทางในคืองามแต่ว่า เพื่อนนี่ปูไหมว่านี่ แตกลายง่านะครับแนะนำไปเปลี่ยนยางไว้นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนข้างในครับ โอ้ทางในงามดีไหมครับ ทางในยางสวยยางงามแล้ว สภาพที่ดาน โอ้สภาพทางในครับยางสวยครับ เบาะนั่งเบาะไม้ตัวเนี่ยเบาะใหญ่ดีเด้อ นี่ว่าพักแขนครับ ก็รถยังไม่ได้เก็บรถเป็นใช้งานเพื่อไปเที่ยวมาครับ <laughs> ขยายยังไม่เก็บครับแล้ว ถุงใช้เอกสารครับพี่ครับ โอ้เบาะหลัง ยางงามครับเบาะนั่งสบายทางไกลครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
18ที่นั่ง
18ไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่บอดี้กระดังในบอเทียบ13 14 15โอ้ได้หลายอยู่ หน้าค่อยเบื่อกันนั่งละเอียดโอ้ตาโซ่เพื่อจะแบบ โอ้ง่ายว่าข้างในบ่มีภูบ่มีพระครับ ข้างในใส่ได้ครับ สวยงามเลยครับ ประตูสไลด์นะครับประตูนี่ โอ้เขาดีไปแต่ได้เว้ย สภาพทางในครับ หน้าคอนโซลคนขับครับ กระจกไปแบบมือหมุนนะครับ หมุนขึ้นลงได้ เดี๋ยวพาเบิ้งเครื่องครับ เดี๋ยวพาเบิ้งบางคนขับครับ เจ๊ไว้ใช้ของครับใช้เอกสารครับ ใส่ในครับจอก็มีครับ อาจจะจอว่าตรงรุ่นนะครับรถรุ่นเก่าจอใส่ไรครับ ปรับเครื่องเสียงครับ กระจกมองทางหน้าก็มี สภาพทางหน้าครับ โอ้ข้างหน้าย่างสวยครับ เบรกมือก็ใช้ได้นะครับ เกียร์ เข้าง่ายครับ โอ้สวยงามครับ เกียร์ดังเดี๋ยวมีเป็นเกียร์เดี๋ยวเอามาสตาร์ทอะไรเบิ่งครับ ผู้ใดสนใจครับก็ติดต่อมาแล้วครับเดี๋ยวขึ้น เบอร์โทรให้นะครับเนาะ ไฟอยู่ออกว่า ต้องเปิดสวิตช์บ่ไฟ โอ้รถงามทั้งหลังงามทั้งในงามไปตัวสภาพทั้งนอกสีอาทิพูแน่ก็ว่าเป็นอย่างนะครับ ว่ายอมรับเลยครับทั้งในงามบ่ใหญ่ดีบ่กว้างนั่งสบายครับ ผู้ใด สนใจก็ติดต่อมานะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นำนะครับเพื่อมีรถคันใหม่ๆเข้ามานะครับเฮาก็สิถ่ายลง ให้ดูๆนะครับกดแจ้งเตือนไว้นำได้ครับได้ช่วงนี้รถกำลังเข้าไลน์นะครับช่วงนี้ รถกำลังเข้าไลน์แล้ว <laughs> ผุนหัวหน้าพระเดียวมาสตาร์ทเบิ่งแล้ว สตาร์ทโชว์ด้วย <laughs> เกียร์ว่างมาแล้ว ฟังเสียงนะครับฟังเสียง สตาร์ททีเดียวติดป่ะเดี๋ยว โอ้ทีเดียวติดเลย <laughs> สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เบิ่งครับเบิ่งเครื่องครับเสียงดังวะ โดยช่างโตยนะครับ <laughs> เครื่องแข็งครับเครื่อง เลี้ยนั่งไกลได้สบายครับ เสียงเครื่องนิ่มดีเลยไม่ไม่
ครับผม
สุดยอดครับ ช่างโตยบอกครับ <laughs> โอ้สภาพข้างในสุดยอดครับ
นั่งทดสอบได้ครับ
รถใช้งานครับ มาทดลองขับได้ครับรถที่บึงกาฬนะครับเนาะ
เอาได้ได้ทดสอบมันได้
เบิ่งนะครับเบิ่งทดลองขับไปเบิ่งนะครับไฟโอ้ไฟขอทางไฟครบเบิดครับ หูแจ้งนะครับเปิดไฟ พาหมาไฟขอทางเบรกระบบเบรกมือไฟขึ้นครับไฟเลี้ยว ขึ้นนะครับ ซ้ายครับ ซ้ายขวาครับปิดเบิดนะครับ เครื่องปั่นน้ำฝนก็มีนะครับปั่นได้ตามสบายครับโอ้ขี่ทางไกลได้ครับสมกับราคาครับจอแอร์เย็นนะครับ โอ้เปิดพัดลมแอร์เย็นจะช่วยพี่น้องเอ้ย ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงนะครับพัดลมแอร์ดีนะครับแอร์ก็ดีนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เดี๋ยวจะลองขับนะครับ ว่าจะขับดีทำไหนนะครับมาตัวกันนะครับ โอ้นิ่มดีครับ ครับนิ่มดีครับขับสบายเลยครับ โอ้ขับสบายครับขับตั้งใจได้นะครับแต่ว่าเข็มไม่ว่าขึ้น <laughs> ขับมือเดียวก็ได้ครับสบายได้ครับพวงมาลัยพาเบอร์นะครับ โอ้ขับนิ่มครับง่ายไปรถบ่มีกระโดดครับนิ่มดีครับ เอาชำนี้นะครับผู้ใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวขึ้นที่อยู่ให้นะครับรถใช้งานนะครับแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเบาะหลังนั่งได้สบายครับเบาะหลังแบบไงนะครับ สนใจกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อเดี๋ยวผมถามราคาให้เดี๋ยวผมขึ้นให้ทั้งใต้นะครับ หากพี่น้องสนใจรถรุ่นไหนก็มินมาโทรมาถามเบิ่งนะครับเพราะว่าทางเข้าเอารถเข้ามาเรื่อยครับช่วงนี้โควิดกระซาลงแล้วนะครับเราก็จะพยายามหารถนะครับมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผู้ใดหรือน้ำบ้านผู้ใดสิขายรถนี่ผมก็สิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับกับฝากพี่น้องนะครับกดติดตามนำเลยนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเนาะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ติดต่อให้นะครับขอบคุณครับ